สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Make นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้แล้ว
หายไปกับความมืด
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้แล้วให้เป็นหน้าที่ข้า
หายไปกับความมืด
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้แล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้แล้ว
หายไปกับความมืด
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ฝันแห่งชัยชนะให้เป็นหน้าที่ข้า
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
หายไปกับความมืด
ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้แล้ว
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
ให้เป็นหน้าที่ข้า ฝันแห่งชัยชนะไม่ได้แล้ว
หายไปกับความมืด ยังไม่ขึ้นสนิมสินะ